ครับนะเนี่ยพี่ทัศน์นะ
วันนั้นก็
โอ้
จุดตรงนี้แล้วก็มี มีอึ่งอ่างเขาอันนี้ผมจะจำลองให้ดู
ครับ
มันอยู่อย่างนี้เขาอยู่ข้างในผมก็ไม่รู้พอจุดอันนี้เขาก็กระโดดปุ๊บปุ๊บมันจะเห็นในในรูปภาพของวิดีโอของโทรศัพท์ผมแต่มันโทรศัพท์ผมเสีย
ในที่จุดได้ในเก้าหนึ่งเก้านี่บ่
นี่กับเก้าหนึ่งเก้า
ล้มเลยจ้ะ
ล้มเลยล้มก็อยู่แบบนี้มันไม่หักแต่ก่อนปกติมันล้มแบบนี้มันจะหัก
อืม อืม โอ้เก้าหนึ่งเก้านะ
ครับ
เดี๋ยวจุดอีกวันนี้วัน
ครับจะจุดวันนี้วันครบรอบมันจะได้เลขอะไรเดี๋ยวผมจะจุด อันนี้ก็
โอ้
มาครับข้างใน
ครับนี่ก็ถวายผลไม้เก้าสามอย่าง
ครับสามถาด
สามถาดเอามาเก้าอย่างหรือสามถาดเนี่ยสาม
สามถาดเต็ม
อืม
วันฝนตกด้วยเมื่อวานมันหนาวผลไม้ไม่ครบเก้าอย่าง
นี่ครับโอ้รูปหลวงปู่สวยงามมาก
ครับอันนี้ก็เอาเตียงหลวงปู่มาไว้วันนี้เลยวันครบรอบ
อ๋อวันนี้ก็เอาเตียงหลวงปู่มาไว้นี่แล้ว
ครับ ครับ
สวัสดีค่ะพี่ทัศน์
อืม ครับ
ครับสวัสดีครับผม
จ้าฝนตกแรงใช่ไหมคะ
โอ้แรงมากเลยเมื่อคืน
อืม
แรงจน
แรงจนพังด้านข้างเลย
จ้ะ
ครับ ที่ท่านนอนก็ให้ท่านมานอนเล่นนั่งเล่นตรงนี้
อันนี้เตียงของ
ทาน ข้างหน้าด้วยพี่พี่คนนี้เขาก็ ให้ปัจจัยมาก็ซื้อ สิ่งเราก็ต้องจัดอย่างใหญ่ ใหญ่เนาะ เมื่อวานก็ฝนตก แล้วก็พอคืน กลางคืนมาผม ไม่ได้กลับบ้านเลยสี่ทุ่มผมกลับมา วันนี้ มา
ครับเมื่อคืนนี้ก็ฝนตกหนักนะครับคุณผู้ชมนะครับ ฝนตกหนักมากนะครับเมื่อคืนนี้นะครับแต่ไฟก็ไม่ดับ อีกเช่นเคยไฟก็ไม่ดับนะครับ อ่ะนี่ครับ ครับเดี๋ยวเอสขออนุญาต ไปไหว้หลวงปู่ก่อนนะครับก่อนที่ คนจะมาเยอะเนาะขออนุญาตไปถวายเครื่องดื่มหลวงปู่ก่อนนิดนึงนะครับคุณผู้ชม นะโมโพธิสัตโตมหาคุโนมหิทิโกมหาลาโภ อาหังปูเชมิสิทธิลาโภนิรันตรัง พุทธังประสิทธิธัมมังประสิทธิสังฆังประสิทธิ อาริยองค์สวงสัมปันโนอิติปิโสนะโมพุทธายะ อิสวาสุติมหาบันดาลสัจจังประสิทธิเมสาธุสาธุ สาธุ ขอบุญบารมี หลวงปู่สวงดลบันดาลประทานพรให้ เอฟ ซี ช่องขุมทรัพย์พญานาคที่ชมรายการช่อง YouTube ติดตามช่อง YouTube ขุมทรัพย์พญานาค ตั้งแต่บัดนี้นะครับขอขอให้ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านมีโชคมีลาภแล้วก็ขุมทรัพย์พญานาคมีโชคมีลาภร่ำรวยเงินทองแก้วแหวนเงินทองไหลมาเทมา ซื้อเลขก็ขอให้ถูกเลขถูกหวยรวยเบอร์ มีเงินทองไหลมาเทมานะชาลิตินะชาลิตินะชาลิติ สาธุสาธุ
ไม่เล็กน้อยจ้ะ
นะครับมีท่านใดที่มาจุด ธูปไว้แล้วนะครับคุณผู้ชมนะครับ เหมือนเลขสี่ขีดนะครับบางทีก็เหมือนเลขสองเนาะดีเหมือนเลขสี่เนาะดูชัดๆนะแปลกมากเลย นะครับจะเป็นเลขสี่ก็ได้หรือจะเป็นเลขสองก็ได้แต่มันเลขสองแล้วขีดเนาะ นะครับเลขสองแล้วขีด นะครับ ถ้าเป็นสี่ก็สี่เจ็ด หนึ่ง อ่าสี่เจ็ดหนึ่งนะครับ หรือจะเป็นเลขสองก็สองเจ็ดหนึ่ง หนึ่งกับเจ็ดตัวเดียวกันก็สามารถเป็นเจ็ดเจ็ดได้เหมือนกันนะครับอ่ะ เป็นแนวทางนะครับไม่รู้ว่าท่านใด จุดไว้นะครับไว้จุดไว้เนาะ คุณผู้ชมนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ ฝาเครื่องดื่ม นะครับฝาเครื่องดื่มหลวงปู่นะครับเหม็น แปด ศูนย์แปดเก้านะครับศูนย์แปดเก้าอ่ะไม่ชัดเลย ศูนย์แปดเก้าก็แล้วกันนะครับศูนย์แปดเก้าเอสเห็นอยู่แต่กล้องไม่ชัด ให้เป็นแนวทางอ่ะคุณผู้ชมนะสาธุได้เอาเครื่องดื่มมาถวายหลวงปู่ สาธุวันละสังขารหลวงปู่วันที่แปดกันยายนสองพัน ห้าร้อยสี่สิบสามนะครับสี่สิบสาม นะครบรอบ ยี่สิบเอ็ดนะครับสองหนึ่งนะครับอ่ะลองดูเด้อนะครับสองหนึ่งก็ลองดูสามสี่สี่สามก็ลองดูนะครับ ลอตเตอรี่คนละใบดูเด้อนะครับนะ ก็ลองดูนะครับแล้วก็ เลขเมื่อกี้นี้นะครับ เลขธูปเสี่ยงทายเมื่อกี้นี้ก็ลองดูเช่นเดียวกันนะ คุณผู้ชมนะครับนี่นะครับ เหมือนกับเลขสี่นะ เลขสองแต่สองขีดเนาะ สองขีดเป็นหนึ่งนะครับก็อาจจะเป็นเจ็ดเจ็ดได้เจ็ดเจ็ดหนึ่งหรือเจ็ดเจ็ด นะครับสองเจ็ดเจ็ดหรือสี่เจ็ดเจ็ดอ่ะลองดูนะครับคุณผู้ชมนะครับเอ็ดก็มาเห็นเขาจุดไว้เนาะ ก็เดี๋ยวจะไปจุดที่กระท่อม อ่า เดี๋ยวจะไปจุดที่กระท่อม หลวงปู่สวงนะกระท่อม กระท่อมติดดินนะครับอ่ะ สวัสดีครับ
นะสวัสดี
โมปีนามาจาก
ได้เลขอะไร
โอเลขเมื่อกี้นี้เห็นเขาจุดไว้น่ะสอง มันเลขสี่ สี่แล้วขีดนะก็เลยไม่แน่ใจว่ามีเจ็ดหนึ่งอ่ะสี่ขีดเจ็ดหนึ่ง ลองไปดูเด้อเพื่อจะได้ จ้ะ
ไหน
มันเป็นเลขสี่เหมือนกับขีด เลขสองแล้วขีดกลางแล้วก็เจ็ดหนึ่ง ขีด ขีดน่าจะเป็นหนึ่งนะ ท่านให้หนึ่งบ่หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งบ่ อ่ะลองลองไปดูนะครับมึงเซนมาจากไหนเนาะเนาะ
มาแต่โคราชโคราช
โคราชอ๋อสาธุสาธุอ่ะ
อ่า มา
จ้ะ
เรื่อยแต่มาบ่อย
มาบ่อยนะเคยได้โชคได้ลาภไหมครับเนี่ย
ไม่ไม่เคยเล่นไม่รู้ดอกรู้ไป
อ๋อไม่ค่อยได้เล่นเลขเล่น
ค่ะ มาตะกราบท่าน
เบอร์ มาขอพร
มาขอพร
อายุมั่นขวัญยืน
จ้า
จ้ะ สวัสดีครับ โอ้สายบุญ <laughs> มาจากไหนครับนี่
อ่าโคราชครับผม
โคราชอ๋อจาซาทางก็มาลำบากเนาะ
โอ้
ครับ ลำบากขนาดไหนก็ต้องมา
มาแค่ไหนก็ทำวันนั้นหลานลูกสาวพามามาได้เจ็ดห้าแต่ไม่ได้ไปกลับ
ไม่ได้กลับ
ไม่ได้กลับ
งวดนี้ก็มาเอาอีก
มาหาหลวงปู่บอกว่าถ้าหลวงปู่ให้ถูกก็จะมา แต่มันก็เลขเราได้เนาะแต่ว่ายาย
เจ็ดหา เลขได้แต่ไม่ได้กลับ
ไม่กลับ
โอ
เราแถมไปฝันไปแล้วก็ไปฝันอีก
้ ฝันว่าอะไรครับ
ฝัน ได้จากนี้ไปกับว่าได้ห้าเจ็ดสอง ควายฝันได้สองเจ็ดห้า
อ๋อเกือบจะได้ชีสามตัวแล้วเนี่ย
โอ้ย อันนั้นน่ะ
วันนี้ฝันดีไหมวันนี้
หลานสาวน่ะอีอ้วนนั่นน่ะ
โอ้ก็ฝันดีไหม
เขาก็ได้เลขเขาซื้อข้างข้างล่างหมื่นห้าซื้อข้างบนห้าพัน
เข้าได้ ได้ไหม
ก็ได้แต่ว่ามันได้ข้างมันซื้อข้างล่างน่ะหมื่นห้า เราซื้อข้างบนห้าพัน
อื
แล้วเราเราคิดดูว่าไอ้เจ็ดเก้าเขาจ่ายบาทละยี่สิบ
ม จ้ะ
มันก็ซื้อสองพัน
จ้ะอืม
เพราะเขาฝันเห็นเขาขับรถห้าเจ็ดเก้า
โอ้โห
มังคลานิ โตอิตายสัพพปานินังปุเรตวะปรมิสัพพะปันโตสัมปะพลังเกสีเทปตวิโภคะเรอภิเสเกปะตังโสติตังสุขโนสุโมโตจตุวิธรรมพระมจาริสุปทักขินังกายกรรมังวาวิชาปัจจยาสังขารปัสสปัจจยาเวทนาเวทนาปัจจยาตัณหาตันปาทานปัจจยาภโวภวปัจจยาชาติชาติอาอาชาตปะเหทาธรรมาอาชาตารามนาธรรมาปะเหทารามนาธรรมาอังคริตังปีตาเสมาโภโพโลหิตังเสโทเมโทอาสุวัตนปัจจโยอธิปติปัจจโยอนัปนิสยปัจจโยปุเรชาตปัจจโยปัจฉาชาตปัจจโยอเสวนปัจจโยกามปัจจโยวิปากปัจจโยอาหารปัจจโยอินทรียปัจจโยฌานปัจจโยมา
ครับคุณผู้ชมนะครับเมื่อคืนนี้ฝนตกมากเลยนะครับเมื่อคืนนี้ ตก แรงจริงๆนะครับนะฝนตก เนี่ยครับดูน้ำท่าเยอะมากเลยนะครับคุณผู้ชมนะครับนี่ สาธุสาธุโอ้ยฝน ตรงนี้นะครับเป็นแหล่งที่เคยดำนาให้หลวงปู่ แต่ปีนี้ไม่รู้จะได้ดำหรือเปล่า นะครับ
โมพุทธายะอิสวาสุติมหาบันดาล สัจจังปฏิทิเนสาธุสาธุสาธุหลวงปู่ที่เคารพ ช่วยลูกช่วยหลานหลวงปู่เด้อ ได้มาหาหลวงปู่หลวงปู่ตาตรงนี้กับตรงนี้ไม่เคยมาทั้งทีหลวงปู่ เคยไปแต่ที่วัดไผ่พัฒนาหลวงปู่ ตรงนี้ก็ ถือว่าเป็นบุญลูกได้มาเห็นหลวงปู่ที่นี่เนาะขอปู่ อ่าช่วยเหลือลูกหลานนะปู่เด้อสาธุสาธุสาธุ นี่นายสถานเดินทำนำเงินมาคืนลูกนะปู่นะสาธุ
คนที่ยืมเงินไปก็ตามเพิ่มมา
โอ้
หลวงปู่สวงครับ
คุณพี่คุยเนี่ยผมขนลุกเลย ไม่เคยมาป่ะพี่
ตรงนี้ไม่เคยมาแต่วัดนะ
อ๋อ
มาแต่วัดมาแต่วัด
ทำไมมามาเจอครับวันนี้
ครับ มาแต่วัด
ทำไมมาเจอครับวันนี้
วัดไผ่พัฒนา
ครับไม่ไม่ทำไมมาเจอ
ตรงนี้ไม่เคยมาทุกมาที่แรกครับ
อ๋อใครพามาหรือว่ามา
ลูกลูกหลานพา ครับลูกหลานพามาครับผม
มิ ลูกพันธุ์พามาอ๋อ อืมมาเจอสถานที่หลวงปู่ที่ท่านละสังขารแล้ว
เห็นลูกหลวงปู่ดำนาอยู่ปฏิทินปู่อยู่ที่บ้านผมมันนี่
จ้ะ อ่า
ครับผม
ไปเจอสถานที่หลวงปู่ละสังขารอยู่นี่เนาะ
ครับ
ขนลุกเลยนะ ครับคุณผู้ชมนะครับก็เป็นตำนานที่ เล่าให้คุณผู้ชมฟังอีกนิดนึงนะครับตรงนี้เป็นสถานที่หลวงปู่เคยดำนาแล้วก็รูปปั้นที่ทำไว้ก็เพื่อให้ หลายคนหลายท่านจะได้จำว่า หลวงปู่นะครับดำนาที่นี่นะครับแล้วก็องค์ใหญ่ก็อยู่ที่นี่ดูสิครับคุณผู้ชมนะครับ นะครับเนี่ยคุณผู้ชมนะ ก็เป็นบุญวาสนานะครับหลายคนหลายท่านนะครับที่ได้ชมแล้วก็เป็นบุญวาสนาที่ทุกคนทุกท่านนะได้สร้างหลังคา นะครับ นะได้สร้างหลังคานะครับศาลา หลบแดดหลบฝนของหลวงปู่นะครับเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับทุกสิ่งทุกอย่างที่หลวงปู่ต้องการ ก็จะต้องสำเร็จแบบนี้นะครับคุณผู้ชมนี่คือปาฏิหาริย์หลวงปู่นะครับ ไม่มีเงินนะครับเดี๋ยวคนมีเงินก็จะมาสร้างให้ ไม่จำเป็นว่าจะต้องทอดผ้าป่าสามัคคีอะไรเยอะแยะนะครับ ถ้าถึงเวลาจริงๆก็จะได้เองนะครับนะบางที่เนาะ นะครับเพราะฉะนั้นก็บารมีหลวงปู่สูงนะครับ สูงมากนะครับคุณผู้ชมนะครับอยู่ดีๆทุกท่านอาจจะถูกเลขสิบสองล้านหลายคนที่เคยถูก ใครจะไปรู้นะครับงวดนี้ นะครับใครจะไปรู้งวดนี้ เพราะฉะนั้นใครที่ชมคลิปนี้แล้วนะครับให้กดสาธุนะครับ กดสาธุทุกคนเลยนะครับนะกดสาธุเอานะครับเพราะว่าจะมีโชคมีลาภด้วยการสาธุเนาะ ครับเอ็ดก็ได้มาถ่ายทำให้ เอฟ ซี ได้ชม นะครับเพราะว่านานๆที ก็จะไปหลายที่เนาะเพราะหลวงปู่สวงท่านก็อยู่หลายที่นะครับไม่ว่าที่ไหนก็สำคัญหมดถ้าศรัทธา มีจิตศรัทธาแล้ว นะครับก็จะถึงหมดเนาะครับคุณผู้ชมครับ ก็วันนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับบางที่ก็ฝนตกแต่ที่นี่ไม่ตกนะครับเปิดให้สายบุญได้ทำบุญนะครับ ครับนะเรา นะฮะ ปกติตรงนี้ก็เป็นที่ดำนานะครับนะเป็นที่ดำนาหลวงปู่นะปีนี้ได้ดำหรือเปล่านะครับ นะครับกล้า ก็ไม่น่าจะมีเนาะนะ นี่ครับบรรยากาศนะครับแผงโซลาร์เซลล์นะครับแสงสว่างกลางคืนนะครับก็ เอฟ ซี ของทิศพันธ์นะครับอยู่นี่น่าจะหลายต้นนะครับอยู่นี่น่าจะยี่สิบวัตต์ แต่ถ้าเป็นเสาที่ทำ แผงอย่างดีก็น่าจะ เจ็ด แปดหรือเก้าต้นนะครับคุณผู้ชมอยู่ที่นี่นะครับที่กระท่อมละสังขารหลวงปู่สวงบ้านรุนเนาะ อยู่วัดกระท่อมอยู่กระท่อมสูงนี่ก็มี วัดป่าพลานเพชรก็มีนะครับวัดสนสาธารามก็มีนะครับเป็นสายบุญของช่องขุมทรัพย์พญานาค แสงสว่างกลางคืนก็มีนะครับทั้งแสงสว่างกลางวันนะครับ เอฟ ซี สายบุญนะครับก็ขออนุโมทนาสาธุด้วยทุกคนทุกท่านนะครับดูไก่จะสวยงามมากนะครับอ่ะ ไก่เรียงเป็นแถวถามว่าไก่นี้มาจากไหน ล้วนแล้วแต่มาจากคนที่อธิษฐาน อยากได้ตำแหน่งอยากได้งานทำก็ จะมีโชคมีลาภแล้วก็แก้บนนะเอาไก่มา แล้วก็อีกส่วนหนึ่งคนที่ถูกเลขนะครับอธิษฐานไว้ถ้าถูกเลขก็จะซื้อไก่มาถวายหลวงปู่ ก็ แก้บนเช่นเดียวกันนะครับมาเยอะแยะเลยนะครับอ่ะลำลากันไปครับขอบคุณคุณผู้ชมที่รับชมมากนะครับตัวเลขก็แอดจะให้เป็นตัวเลข อ่ายังยืนยันอยู่ที่เลขสองหนึ่งหนึ่งสองนะครับแล้วก็สามสี่สี่สาม เลขก็ยืนอยู่ตรงนี้นะครับ นะครับ นะ ก็ลองดูนะครับสองหนึ่งหนึ่งสองครบ อ่ายี่สิบเอ็ดนะครับนะครับของหลวงปู่เนาะสองหนึ่งหนึ่งสองแล้วก็สามสี่สี่สามวันนี้ก่อนที่แปดนะครับแปดสองหนก็อย่าลืมแปดแปดกันแล้วกันนะครับอ่ะลำลากันไปครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม